สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่คุณพ่อค่ะ ใครรอไลฟ์นี้กันอยู่บ้างคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์นอกเวลานะคะ กับการไลฟ์นะคะสองทุ่มของวันศุกร์ค่ะ อ่า วันนี้นะคะ พี่กัลก็มีสาระความรู้ดีๆนะคะ มาฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้สาระความรู้ที่พี่กัลจะนำมาฝากค่ะ พี่กัลได้ลงไปแล้วนะคะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ่อยมาก แล้วคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็เจอปัญหานี้ ธรรมดานะคะ ปัญหานี้พี่กัลพูดบ่อยเลยค่ะในไลฟ์ค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกถึงสาเหตุแบบเน้นๆค่ะ แล้วก็วิธีการป้องกันช่วยเหลือค่ะ ไม่ให้ลูกเกิดปัญหาเรื่องของ overfeeding ค่ะ จริงแล้ว overfeeding เนี่ย พี่กัลเคยทำคลิปหรือว่าไลฟ์ตอบคำถามหรือว่าพูดเนี่ยหลายรอบมากแล้ว แต่จะบอกเลยว่าพี่กัลยังไม่ได้สรุปสาเหตุแบบทำไมนะคะ นอกจากแบบคุณพ่อคุณแม่ป้อนนมมากไปแล้ว ยังมีสาเหตุอะไรอีกบ้างนะคะที่ทำให้แบบเกิดปัญหาป้อนนมมากเกินไป ก็คือลงลึกไปอีกนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจสรุปมาให้ค่ะ แล้วก็สรุปมามีสาเหตุแล้วก็ต้องแน่นอนมีวิธีการป้องกันนะคะ เดี๋ยวเราทบทวนเรื่องของอาการก่อนเลยค่ะนะคะ แหวะนมบ่อยขึ้นจะแหวะนมทุกมื้อเกือบทุกมื้อในเด็กเล็กนะคะ และเกิดถึงหกเดือนน้องมีโอกาสแหวะนมอยู่แล้วนะคะ แต่จะไม่แหวะทุกมื้อวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากินนมแล้วอุ้มเลยแล้วก็ยังแหวะนมค่ะ ทำไมคะพี่กัลในปัญหานี้เลยนะคะ สองคือมีปัญหาท้องกลางเป็นน้ำเต้าตลอดเวลานะคะ ไม่สบายตัว บิดตัวไปมาร้องเอียดอาร์ตคล้ายเสียงแพะเสียงแกะค่ะ อาอาจจะมีอุจจาระบ่อยด้วยนะคะ เพราะกินมากนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ทาง American Academy of Pediatrics นะคะ หรือ เอ เอ พี นะคะ บอกว่าในเด็กที่กินนมมากกว่า สามสิบสอง ออนซ์ค่ะ รู้ใครกินนมมากกว่า สามสิบสอง ออนซ์ไหมคะอ่าอันนี้แหละจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ overfeeding นะคะ หรือในลูกค่ะ ลูกคุณแม่คุณพ่อท่านใดที่น้ำหนักเดือนนึงมากกว่า หนึ่งกิโลกรัมหรือพันกรัมเนี่ยค่ะ ก็แสดงว่าน้องน่าจะมีปัญหาเรื่องของ overfeeding อ่านะคะ แล้วทำไม overfeeding มันเดือดร้อนอะไรคะพี่กัล overfeeding มีผลเสียนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะทำให้น้องเกิดปัญหาน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือโรคอ้วนในอนาคตได้ เนื่องจากว่าการกินมากเกินไป เอาจริงๆผู้ใหญ่อย่างเราด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ ทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อนนะคะ หรืออาการของกรดไหลย้อนเนี่ยแย่ลงค่ะ ข้อที่สามค่ะ ทำให้น้องเกิดอาเจียน พออาเจียนบ่อยๆขึ้น ก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพในระยะยาว มีฟังผลเสียไปแล้วยังไม่พอค่ะ ข้อที่สี่คืออาการ overfeeding เอาจริงๆคือมันเห็นผลทันที คือลูกของเราจะไม่สบายตัวค่ะ นอนไม่ได้ นอนไม่หลับ ร้องเอียดเอียดอัดอัดบิดตัวไปมาอยู่นานเลยนะคะ ไม่ร่าเริง มีผลต่ออารมณ์พัฒนาการนะคะ ดังนั้นก็ไม่แนะนำเลยนะคะ ว่าจะต้องให้ลูกกินนมมากเกินไปนะคะ และอีกข้อนึงนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คือปัญหานี้นะคะ จะทำให้ลูกได้รับการวินิจฉัยผิดพลาดได้ ถ้าลูกมีการบิดตัวไปมาพร้อมเสียงครืดคราดที่นมเกินนะคะ เออ อาการอีกอย่างนึงคืออาการครืดคราดที่อาจจะเจอได้นะคะ คุณแม่คุณพ่ออาจจะพาลูกไปหาหมอ และอาจจะถูกได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อได้ทางระบบทางเดินหายใจ แต่จริงๆแล้วปัญหาคือเกิดจากการกินนมมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่บางคนเอายาฆ่าเชื้อมากินแล้ว คุณหมอจ่ายมาแล้ว กินเท่าไหร่ก็ไม่หายนะคะ ก็หาสาเหตุกันไป แต่จริงๆแล้วพอปรับลดนมปุ๊บ อาการครืดคราดนี้หายไปนะคะ นี่เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบสาเหตุกันดีกว่านะคะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ลูกของคุณพ่อคุณแม่กินนมมากเกินไปนะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นการป้อนนมเข้าไปนั่นแหละค่ะ แต่มันมีสาเหตุอย่างอื่นนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ การให้นมทางขวดค่ะ อ่านะคะ คือการให้นมทางขวดเนี่ย เด็กจะได้น้ำนมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยมีความสุขทางปาก เขาก็เหมือนไม่อิ่ม ก็ดูดได้เรื่อยๆ คุณพ่อคุณแม่ก็นึกว่าน้องยังไม่อิ่มนะคะ ก็ป้อนไปป้อนไปจนกลายเป็นนมเกินนะคะ ข้อที่สองค่ะ ใช้ขวดนมที่ขนาดใหญ่เกินไป พอขนาดใหญ่ปุ๊บเราใส่นมเยอะใช่ปะคะ เวลาเราป้อนเราก็เกิดความเสียดายนม โดยเฉพาะถ้าเป็นนมแม่ เออ แล้วก็ยัดเยียดให้ลูกกินให้หมดอย่างนี้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ให้บังคับหรือเกลี้ยกล่อมให้ลูกกินนะคะ ซึ่งเวลาที่ลูกเราส่งสัญญาณว่าอิ่มแล้วนะคะ สัญญาณที่ว่านี้คือ การไม่ดูดนมแล้ว การส่ายหน้าหนีนะคะ หรือหันหน้าออกจากขวดนมหัวนมแม่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปล่อยพอถึงแม้นมจะเหลือนะคะ ก็ไม่ต้องไปยัดเยียดให้เราให้ลูกกินนะคะ หรือเด็กบางคนยังไม่ทันหิวเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปป้อนแล้วนะคะ เห็นว่าหายผ่านไปหนึ่งสองชั่วโมง อุ๊ยลูกไม่ได้กินนมนานแล้วนะคะ อ่ะป้อนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ การใช้จุกขวดนมเป็นตัวปลอบประโลมค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเข้าใจว่าเวลาที่ลูกร้องนะคะ เราไม่รู้จะทำยังไง เราก็มาลูกมา อ่า แล้วก็เอาเข้าปากเพื่อให้น้องหยุดร้องนะคะ แต่นะคะ การแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ก็จะทำให้ลูกได้รับนมมากเกินไปนะคะ แนะนำว่าถ้าจะปลอบประโลมด้วยจุกนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นจุกหลอกนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ สาเหตุข้อที่ห้าค่ะ การป้อนอาหารอื่นก่อนวัยอันควรค่ะ การที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มป้อนกล้วย เริ่มป้อนข้าว เริ่มป้อนซีรีแลกก่อนที่ลูกจะอายุหกเดือนค่ะ จะส่งผลให้ และน้องก็ยังกินนมด้วยอยู่ นึกออกไหมคะ ก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ overfeeding นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเข้าสู่การป้องกันค่ะ สำหรับในเด็กที่มีปัญหาเรื่องของ overfeeding พี่กันบอกแล้วว่ามีผลเสียหรือว่ามีข้อเสียนะคะ ดังนั้นเราก็จำเป็นก็ต้องป้องกันนะคะ ข้อแรกค่ะ การให้นมแม่จากเต้าค่ะ อ่า นะคะ การให้นมแม่จากเต้าจะทำให้น้องได้รับน้ำนมนะคะ ตามความต้องการนะคะ ถ้าเขาไม่ดูดน้ำนมก็จะไม่ไหล แต่เขายังคงคาปากที่หัวนมแม่ได้ ลูกก็ยังแฮปปี้ หรือว่ายังหลับได้นะคะ โดยที่ไม่ได้น้ำนมนะคะ แล้วน้ำนมแม่พอหมดเต้าแล้วมันก็จะออกแค่ซึมๆนะคะ ไม่ได้พุ่งแรงไหลแรงนะคะ เหมือนขวดนมที่ขวดนมไหลต่อเนื่องนะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้ป้อนขวดนมนะคะ ตามจังหวะการดูดหรือเลียนแบบการดูดนมแม่นะคะ ป้อนขวดนมช้าๆนะคะ เวลาที่ลูกดูดนะคะ สังเกตดูเขาจะดูดดูดดูดแล้วก็หยุดแล้วก็กลืนใช่ไหมคะ เวลาเราป้อนขวดเหมือนกันนะคะ เราก็ ป้อนให้ลูกนะคะป้อนใช่ไหมคะน้องก็จะดูดดูดดูดแล้วน้องก็หยุดนะคะคุณแม่ก็อาจจะแบบว่าเออเอาขวดออกนิดนึงให้เขาหยุดกลืนนะคะแล้วก็ค่อยใส่ไปใหม่นะคะซึ่งเป็นการป้อนขวดเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะคะไม่ใช่พรวดเดียวห้านาทีสิบนาทีหมดขวดอย่างนี้ไม่ได้นะคะนมขวดนึงเนี่ยประมาณสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีขึ้นไปเลยนะคะถึงสิบห้าขึ้นไปนะคะถึงประมาณสามสิบนาทีได้เลยนะคะนอกจากนี้ค่ะพี่กัลแนะนำว่า จุกนมที่เราเลือกใช้นะคะก็ควรจะเป็นจุกนมที่ไม่ดูดไม่ไหลก็คือจะได้เหมือนนมแม่ไงคะน้องจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของกินนมมากเกินไปนะคะถ้าเขาไม่ดูดน้ำนมไม่ไหลเพราะว่าถ้าถ้าบางตัวเนี่ยคือทำอย่างเงี้ยน้ำนมมันไหลแล้วนะคะแต่ Smart Bio Mix ตัวนี้นะคะคือไม่ดูดไม่ไหลนะคะแนะนำเลยค่ะว่าต้องใช้จุกนมแบบนี้คือไม่ดูดไม่ไหลนะคะจะเสมือนนมแม่นะคะข้อต่อไปค่ะข้อที่สามนะคะวิธีการป้องกันนะคะ ต้องรอสัญญาณความหิวหมายความว่า เราก็ต้องมองแล้วเฮ้ยลูกหิวหรือเปล่านะคะสัญญาณหิวคืออะไรคะพี่กัลการดูดนิ้วนะคะขยับริมฝีปากนะคะเวลาที่นั่นลูกอาจจะหันหาผ้าหามุมผ้านะคะหันข้างๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาสัญญาณหิวนะคะถ้ายังไม่มีนะคะก็อย่าเพิ่งให้นมนะคะถึงแม้ว่าอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะแต่รอบที่แล้วเขาดูดไปเยอะแล้วค่ะเขาอาจจะเลทหรือว่าดีเลย์ขึ้นไปนะคะข้อที่สี่ค่ะรักษาตารางการให้อาหารค่ะ รักษาตารางการให้อาหารยังไงคะพี่กัลนะคะเราจะเริ่มให้อาหารแบบเป็นมื้อๆนะคะเมื่อลูกอายุสองเดือนขึ้นไปแรกเกิดถึงสองเดือน ถ้าลูกกินนมแม่จากเต้าเราให้ดูดบ่อยๆตามความต้องการนะคะเมื่อสองเดือนขึ้นไปเราต้องให้แบบเป็นมื้อๆนะคะเป็นเวลาฝึกให้เป็นวินัยแต่ถ้าเกิดดูดขวด แรกเกิดนะคะเราก็ให้เป็นเวลานะคะไม่ใช่ให้ลูกดูดบ่อยๆตามความต้องการเหมือนนมแม่ไม่ใช่นะคะต้องให้ลูกดูดเป็นเวลาทุกสามชั่วโมงถ้าการให้ขวดนะคะ เออถ้าลูกร้องไห้ต้องหาสาเหตุก่อนนะว่าร้องไห้จากอะไรไม่ใช่จากหิวเพราะเราเพิ่งป้อนนมไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเองค่ะน้องอาจจะชื้นแฉะไม่สบายตัวปวดท้องแน่นท้องมีลมในท้องนะคะอันนี้คุณแม่ก็ต้องดูนะคะอย่าเพิ่งไปยัดเยียดนมให้เขานะคะข้อที่ห้าค่ะแน่นอนค่ะอย่าไปเริ่มอาหารนะคะตามวัยก่อนหกเดือนนะคะแล้วก็อย่าบังคับให้ลูกกินนะคะเพราะยิ่งกินอาหารตามวัยกินอาหารแข็งนะคะแล้วเขายังคงมีความสุขทางปากเขาก็ยังอยากดูดพอดูดไปแล้วก็กินข้าวไปแล้วกินนมเข้าไปอีก overfeeding ตามมาเลยนะคะยิ่งถ้าเกิด overfeeding จากการกินอาหารพวกข้าวหรืออาหารย่อยยากคืออาหารแข็งเนี่ย อาการยิ่งหายช้านะคะเพราะกว่าจะอาหารย่อยหมดกว่าอาการน้องจะดีขึ้นเวลาที่ลูกเป็น overfeeding เนี่ยเหมือน ถ้าเรารอเนี่ยคือต้องรอเวลาที่กระเพาะอาหารลูกเนี่ยทำงานย่อยนมลูกถึงจะมีอาการดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนมแม่เนี่ยก็จะดีนิดนึงว่าย่อยง่ายถ้าเป็นนมผงเนี่ยก็จะย่อยยากนิดนึงก็จะช้า กว่านะคะที่อาการ overfeeding ต่างๆที่ลูกไม่สบายตัวบิดตัวเนี่ยถึงจะดีขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งนานนะคะโอเควันนี้ก็ความรู้ในเรื่องของ overfeeding ที่นำมาฝากนะคะค่ะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะเนเจอร์มากๆเลยนะคะบริษัทเนเจอร์นะคะที่สนับสนุนเพจพี่กัลนมแม่นะคะก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะและสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆในแบบนี้นะคะในเพจพี่กัลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ